สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวและเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานีครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่เลขที่ สามหนึ่งแปด ถนนเขื่อนธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี แต่เดิมเป็นศาลากลางจังหวัด สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว บนที่ดินที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงต่างพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำเร็จราชการมณฑลลาวกาว หรือมณฑลอีสาน ประทับณเมืองอุบลราชธานี ได้ทรงขอมาจากทายาทของราชบุตร เพื่อให้เป็นสถานที่สาธารณประโยชน์สำหรับก่อสร้างสถานที่ทางราชการ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบอาคารศาลากลางหลังเก่า ให้กับกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะและใช้ประโยชน์จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เริ่มต้นที่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นยุคที่เกิดขึ้นก่อนที่มนุษย์เราจะมีการจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ซึ่งจากหลักฐานย้อนเวลากลับไปประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีมาแล้ว มนุษย์ในแถบนี้นะครับได้อาศัยอยู่ที่ถ้ำหรือว่าเพิงผาใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะครับ ซึ่งบริเวณที่ตะวันออกของจังหวัดยกตัวอย่างเช่นบริเวณถ้ำตาลาวหรือว่าถ้ำช้างสีก็จะพบร่องรอยของการอาศัยอยู่ของมนุษย์ในสมัยก่อน ผู้คนในยุคแรกเริ่มนะครับก็ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์จับปลาการหาต้นไม้มาเป็นอาหารใช้เครื่องมือที่กระเทาะจากหินกรวดที่ได้ตามแม่น้ำลำธารอย่างง่ายๆนะครับ ต่อมาก็พัฒนาขึ้นเป็นเครื่องมือหินในรูปแบบต่างๆให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการใช้งานครับ ต่อมามีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีโลหกรรมโดยเฉพาะการหล่อสำริดซึ่งเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุก เป็นเครื่องมือใช้งานเป็นอาวุธและก็ใช้เป็นเครื่องประดับต่างๆครับ เครื่องมือสำริดที่จัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี ส่วนใหญ่ได้มาจากแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับ นอกจากนี้ที่แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง ก็ยังพบภาชนะดินเผา ซึ่งมีรูปทรงแตกต่างกัน มีภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าเป็นภาชนะบรรจุกระดูกในพิธีฝังศพครั้งที่สองของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วย และมีการค้นพบเครื่องประดับ เครื่องมือสำริด เครื่องมือในยุคโลหะอีกหลายชิ้น ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพื้นที่ภาคอีสานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ ในห้องนี้จัดแสดงภาชนะดินเผายุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งก็แสดงลักษณะร่วมบางอย่างกับภาชนะดินเผาแบบทุ่งกุลา ซึ่งก็มีลักษณะเป็นดินขาว ในบางยุคบางสมัยนะครับ ก็จะมีความหนามากเป็นพิเศษนะครับ ถ้าหากเทคโนโลยีที่สูงขึ้น ก็จะเห็นภาชนะดินเผาที่มีขนาดที่บางลงแล้วก็เนื้อแกร่งขึ้นนะครับ ลักษณะภาชนะดินเผาบางรุ่นก็จะมีการใช้น้ำดินทาสี เช่นสีส้ม สีแดงหรือสีน้ำตาลเป็นต้น มีลวดลายเฉพาะ ส่วนใหญ่แล้วภาชนะดินเผาที่นำมาจัดแสดงที่นี่นะครับ ก็ได้มาจากแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองในเขตอำเภอเมืองนั่นเองครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์แรกเริ่มนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงของวัฒนธรรมทวารวดี และวัฒนธรรมเจนละ หรือขอมสมัยก่อนเมืองพระนครครับ วัฒนธรรมทวารวดีได้รับอารยธรรมทางพุทธศาสนาจากอินเดีย อยู่ในช่วงระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก รูปแบบของวัฒนธรรมทวารวดีที่พบในภาคอีสานมีลักษณะที่ต่างออกไปจากที่พบในภาคกลาง ซึ่งลักษณะที่สำคัญก็คือมีใบเสมาในขนาดที่ใหญ่แล้วก็มีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งคติความเชื่อในเรื่องของการปักใบเสมานั้นแต่เดิมก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหินตั้ง ซึ่งเป็นการนับถือบรรพบุรุษและความอุดมสมบูรณ์ของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในชุมชนโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ มักจะมีกลุ่มใบเสมาปักอยู่ บางแห่งก็พบพระพุทธรูปหินทรายแบบทวารวดีร่วมด้วย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีความเชื่อว่าอาณาจักรเจนละเป็นอาณาจักรแรกของกัมพูชา มีเมืองเศรษฐปุระเป็นราชธานี ตั้งอยู่บริเวณวัดภูแขวงจำปาสัก ทางตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว แล้วจึงขยายอำนาจสู่บริเวณทะเลสาบเขมร ก่อนที่จะสถาปนาอาณาจักรขอมในเวลาต่อมาครับ ในพื้นที่จังหวัด Ubon Ratchathani ได้พบจารึกสำคัญของอาณาจักรเจนละ ซึ่งสร้างโดยพระเจ้าจิตรเสน หรืออีกชื่อหนึ่งคือพระเจ้าศรีมเหนทรวรมัน เป็นกษัตริย์ของอาณาจักรเจนละ ที่เห็นอยู่นี้คือองค์อัฏฐนารีศวร ซึ่งเป็นการรวมเป็นหนึ่งเดียวระหว่างพระศิวะและพระอุมา ปั้นให้เป็นรูปเดียวกัน มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม พบในพื้นที่จังหวัด Ubon Ratchathani ที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่อโสมสูตรหรือท่อระบายน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นวิวัฒนาการของท่อโสมสูตรในยุคขอม ก็จะมีรูปทรงแล้วก็รูปแบบของเทคโนโลยีที่แตกต่างจากท่อโสมสูตรในยุคเจนละ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสิงห์ทำจากหินทราย เป็นศิลปะขอมแบบปาปวน ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ซึ่งค้นพบที่บ้านดงเมืองเตย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับในห้องต่อไปเป็นการจัดแสดงวัฒนธรรมไทยลาว ระหว่างพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ครับ เมื่อเดินมาศึกษาที่อาคารพิพิธภัณฑ์หลังเล็ก ก็จะพบกับเรือโบราณ ทับหลังหินทราย จารึกของพระเจ้าจิตรเสน ใบเสมาในยุคทวารวดี ในรูปแบบแตกต่างกัน สามารถที่จะมาท่องเที่ยว มาค้นคว้า มาศึกษาได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี ขอบคุณครับ